ที่อีกหนึ่งคู่ที่เขาก็เพิ่งประกาศเนาะว่ากำลังจะมีเบบีคนแรก คู่นี้เลยสำหรับคุณแดนแล้วก็แพตตี้ ทีนี้เรามีข่าวดีสองเด้งคุณผู้ชม
อุ้ย
เพราะว่าในช่อง YouTube นะคะเขาประกาศแล้วว่านอกจากจะมีเบบีแล้วไม่ได้มาหนึ่งจ้ะ มาสอง
เฮ้ยจริงเหรอ
ได้ลูกแฝด
ว้าว
นี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดี welcome น้องแฝดนั่นเองนะคะ ส่วนเพศเนี่ยเห็นว่าต้องรอรอลุ้นกันอีกทีนึงทั้งสองแจ้งว่าเบบีในครรภ์เนี่ยสุขภาพดีมากแข็งแรงนะคะ
ครับ
ขณะที่คุณแม่แพตตี้มีอาการแพ้ท้องหนักเลย แต่ว่าสุขภาพโดยรวมก็แข็งแรงเช่นเดียวกัน นี่ก็เรียกว่าเป็นแฝดตามคู่พี่ชายเลยนะ
อืม
คู่ของพี่บีมกวีมีสองคู่
โอ้จริงเนาะ
ใช่ไหมคู่คุณแดนมีหนึ่งก็รอดูว่าจะไปจบที่กี่คนนะ
<laughs> ที่กี่คู่อย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่า
เออติดกี่คู่
ของของพี่บีมเนี่ยเขามาสองคู่เลยอ่ะ
ก็คือคู่แรกเป็นผู้ชายก่อน
ครับ
เนาะแล้วก็เป็นผู้หญิง นี่ก็รอดูว่าของคุณแดนแพตตี้เนี่ย
อืม
เพศไหน